วันนี้ได้มาติดต๋ามผลก๋านใจ๊งานปุ๋ยเอเวอเรสต์นะครับ ว่าใจ๊แล้วเป๋นจาใดพ่องนะครับ จากเกษตรกรตั๋วจริงตี้เปิ้นได้ใจ๊ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเฮานะครับ สวัสดีครับ แม่กานต์ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับแม่ ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์
โอ้ ใส่แล้วออกดีมากเลย นี่ 3
ครับผม มีด นี่กี่มีดครับ
3 มีด
โอ้
ดูถ้วยใหญ่มากเลย
อันนี้ถ้วยอะไรคะ ลิตร
อันนี้ถ้วย 1.8 ค่ะ
โอ้โห
1.8
3 มีด
3 มีดนะครับ
3 มีด
แม่กานต์ใช้มากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ปีที่ 3
ปีที่ 3 แล้วเนาะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากใช้เอเวอเรสต์
ใส่ไม่ต้องหยดน้ำกรดนะ หนึ่ง
ครับ
มันแข็งดี แล้วก็เนื้อน้ำยางมันเยอะ น้ำเลี้ยงมันน้อย
อ๋อ ครับ
เนื้อน้ำยางมันออกเยอะ
ครับผม
ออกเยอะมากเลย
เปลือกยางอะไรนิ่มดีไหมครับ
เปลือกยางนิ่มมากเลย นี่ดูเขาตัดไม่เข้าแก่นเลย เพราะว่ามันเปลือกมันนิ่ม
ครับผม ของแม่กานต์สวนนี้มีกี่ไร่ครับ
สวนนี้ 72 ไร่
72 ไร่ ตัด 6 มีดได้ประมาณกี่กิโล
6 มีด ไอ้มันขายเป็นสองมือเนาะ ครับ มือหนึ่งก็จะได้ประมาณ 700 กว่ากิโล
700 กว่ากิโลนะครับ
ค่ะ แต่มันเป็นสองมือ
สองมือ
ใช่
มีหลายสวนด้วยเนาะ
มีหลายสวน มีหลายสวน
นี่ก็สวนแม่กานต์นะครับ ที่บ้าน
แต่มันไม่เต็มเนื้อที่
สันต้นเปา
ยางมันไม่เต็มเนื้อที่
นี่ครับ ดู โอ้ ขึ้นไป
ใช้มา 3 ปีแล้วเนาะ
3 ปีแล้วนะครับ
ปีนี้ก็ยังติดใจอยู่ นี่เพื่อนก็ร่วมใช้ด้วยนะ
อ๋อ ครับ
เพื่อนเขาก็สั่งกันใช้
นี่ครับ